สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบพบกับเจ้า SamSai Fishing อีกแล้วนะครับ
ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่แพ
แพร
ป้ามอญ
ป้ามอญ ครับ
ที่อำเภอป่าโมก
อันเบอร์แบบมูด
อ่างทองครับ
อ่านทองครับ
พี่ดากำลังจะตามมา แต่ตอนเนี้ย ผม มากับครอบครัว อันนี้ ลูกชายครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อไม้ครับ
ชื่อน้องไม้ครับ ชื่อไม้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้ปลา กี่ตัว
ผมผม
ได้ปลาอะไรกันบ้าง
ผมว่าเนี่ยสามตัว พอพอทุกทุกวันที่ไปตกก็น่าจะได้สี่สามตัวได้เหรอครับ
<laughs> ส่วนใหญ่จะได้สามตัวกลับบ้านนะ มีอะไรฝาก แฟนคลับไหมครับ
ก็ถ้าวันวันไหนมีซาซาซาปเซอร์ก็เดี๋ยวมา แนะนำครับถ้ามีซาปเซอร์นะ
ครับ แล้วฝากอะไรครับ ฝาก
ฝากทุกคนกด ไลค์ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ เดี๋ยวตามดูกันครับ
ครับ
เกิดยังเอ้ยพ่อแม่เกิดยัง
ก็อยู่ โอ้ยจะตรงเลย ขอหาชื่อไหมอ้าวทำไมมาเมียไม่เข้า
เข้าแล้ว เราคารอพ่อแพรเนี่ย
มันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นคำมันเราขอเลื่อนลงหรือเลื่อนขึ้นก่อน มันไม่ขึ้นนะหนูหนูไม่ขึ้นของหนูไม่ขึ้นอ่ะ
เหรอ
แหวก
เดี๋ยวเข้าเข้าเข้าตอนเราแบบนี้นะ เข้าแบบเลี้ยงเด็กเอาไหมแบบ daycare
หลุด
แบบ daycare ได้ไหม โอเคเข้าแล้ว เดี๋ยวเราเป็นเด็กเล็กที่เดินได้ก็แล้วกันนะ
เออได้ได้ได้เอ้ยนี่เราก็ใช่อยู่นะอ่า เดินไป อ๋อนั่นใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมอ่ะ อ้าวถึงแล้ว
อันที่สั่นอันที่สั่น
เออไม่เอาดิ ไม่เอานะ ไม่เอา ได้เอาเลยเดินไม่ได้ ไม่อยู่ไม่อ้าว
ไม้เดินมาเนี่ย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  ไม้เดินนะ อย่า
ถึงที่ใจ
อ้าว
อู้ได้แล้ว
หยิบตั้งแต่เมื่อไหร่
ว้ายได้แล้ว เอาไม้เนี่ยพ่อมาดูเลย ไม้ เนี่ยพ่อมาดู
กำมังกำมัง
เออแล้วก็เลย ออกมามาดู
กำมังครับ กำมังกำมังกำมัง ตะโกกครับตะโกก ได้ เอาไม้นี่ตะโกก
ตีทีนึงได้ไหม นะ
ต้องเอาเบ็ดออกก่อน
ตีตกที
ไม่ช้า
ไม้ เปียกเปล่า
ระวังนะระวังโดนตีนะ
พอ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 หนึ่งสองสามปล่อยนิ้วชี้นะ พอป้านับหนึ่งสองสามแล้วหนูปล่อยนิ้วชี้ลูกนะว่า หนึ่งสองเฮ้ยปล่อยเร็วเกิน ปล่อยเร็วเกินปล่อยเร็วเกินเดี๋ยวมา เออต้องรอให้มันเกี่ยวไปถึงนู่นแล้วค่อยปล่อยนิ้วปล่อยนิ้วชี้
พูดเหรอ
ใช่ พอมันไปถึงตรงนี้แหละเนี่ยจับจะตกแล้วใกล้จะตกแล้วปล่อยนิ้วชี้เลย
โอ๊ย
ได้
เอาขึ้นมาก่อน
เอาใหม่มา
เออจ้ะ
ต้องเอาตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
นี่มันตับ
ตรงนี้แน่นเลย
รู้แน่ดู
นิ้วชี้นิดเดียว นิ้วนิดเดียวนะแล้วก็เปิดตรงนี้ เอานิ้วชี้เกาะไว้ก่อน เปิดตรงนี้ พร้อมนะ ไปเออเก่งมากลูกเราต้องปิดตาเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไปแล้วครับ ตัวที่สามของวันนี้
ตัวที่สามของวันนี้ใครใครเก็บผมครับ
อ่า ไม้เป็นคนม้วนเข้ามาใช่ไหมลูก
ใช่ครับเหี่ยว เอาบอสจับดิ
ตะโกกตะโกก
ล้างอกอกอกกันเนาะ
ใช่ตะโกกไงลองอกอกอก
นี่เห็นไหม สามตัวนะครับทุกคนเหมือนช่อง SamSai Fishing เลยนะครับ
อ่าได้แล้ว ได้แล้วไหมเว้ย
ไหน ไหนบ้างอันนี้อันนี้อันนี้
ไม้อย่าไปจับไม้
ไม้ ได้แล้ว
เอา ได้ไหม
ได้
ได้เปล่าลูก
อ้า
โอ้ยหนูไม่ดูเลยอ่ะพอมันขึ้นมา ถึงข้างบนแล้วก็พอแล้ว
เออมาโชว์ที่โชว์เร็ว
อาโช
ได้แล้วครับได้แล้วครับจบ
ได้แล้วครับ
อันนี้น้องไม้
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ กำมังครับกำมัง
กำลัง
ไม่ต้องทำแล้วหนูตกได้
ลองเอากินไหม
เขาไม่กิน
กินไหม <laughs> ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพ่อ พ่อผมไปเอาเหยื่อให้เพื่อนนะครับ ซึ่งผมก็ต้อง วินมันขึ้นมาเองนะ นะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเจ้า SamSai Fishing อีกแล้วนะคะผม
อันนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่
ก็อยู่ที่แพเหมือนเดิมครับ
อันนี้ตัวที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ตัวที่ห้าแล้วครับ
ตัวที่ห้าแล้วของวันนี้
แล้วก็ทำหน่วยตัวหนึ่งเป็นหก
อ๋อทำหลุดไปตัวหนึ่งจริงๆหกตัว
อืม
ทำหลุดไปตัวหนึ่ง
แต่ทำหลุดไปตัวหนึ่งก็เหลือห้านะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็มืดเลยนะครับ ซึ่งก็คือมืดอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือกล้องให้ดู
หมุนได้หมุนได้ลูกเออ
นี่นะครับ นี่นะครับมืดแล้ว
ช้าๆหมุนช้าๆลูก
มืดแล้วครับ อืม
อันนี้ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ ประมาณหกโมงครึ่งแล้ว สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
หกโมงครึ่งเหรอ
อ่าพอฟ้าเริ่มมืดเนี่ยผมก็จะลองเอาเบ็ดปักเนี่ย ไปปัก ริมแม่น้ำ
แต่แต่แต่ตอนนั้น
ใช้ใช้เหยื่อไส้เดือนครับ
ฮะแต่แต่แต่ตอนนั้นฮาฮามากเลยนะครับเอตัวเล็กๆมันมากินหมดเลยครับ
ใช่ตัวเล็กๆมาตอดหมดเลย
มันหมดเลยตอดหมดเลยครับ
เดี๋ยวลองไปปักดูเผื่อได้ปลาใหญ่ครับ
ครับครับ เดี๋ยวย้ายย้ายย้ายกล้องไปด้วยไหมครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง ครับ เพื่อนๆ เมื่อวานนี้ ตั้งแต่เช้าถึงตอนประมาณทุ่มหนึ่ง ก็ได้มาประมาณ เจ็ดตัวแปดตัวแล้วก็มีปลาใหญ่หลุดไปบ้าง สองตัว มากินคันที่ร้อยมาลัย แต่ไม่ได้ครับหลุด กินคันโค้งเลย แต่สุดท้ายก็หลุด น่าจะตัวใหญ่อยู่ แล้วก็ตอนกลางคืน ผมก็ลงถึง ห้าทุ่มเงียบ กิ๊บ ไม่มีปลาเลย เช้าวันนี้ก็เลย ลองลงดูใหม่สักสามคัน เดี๋ยวประมาณสักเก้าโมงเช้าก็น่าจะต้องเก็บแล้ว เพื่อนๆติดตามชมนะครับ พี่ดาตามมาแต่ว่านู่นไปนอนอยู่แพฝั่งตรงข้ามนู่นนะ นู่นนะครับ ฝั่งตรงข้าม พอดี พี่ดาแกมากับเพื่อน ก็เลยไม่สะดวก แต่ว่าไปตกอยู่ เราดูผลงานนะดาลุงดา ติดตามชมนะครับ
แบตัวแล้ววะ
อ๋ออันนี้ตัวที่เก้าครับ ตัวที่เก้าแล้ว
บอกแล้วลูก
ตัวที่เก้าแล้วเอาไม้บอก
ตัวที่เก้าแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนก็คือฝาก แฟนแฟนคลับทุกคนให้ไปกดไลค์กดแชร์กด
ดังๆเลย
subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เราได้เวลาที่จะต้องกลับบ้านกันแล้ว
ใช่กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าปิดเดี๋ยวผมปิดปิดเทอมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อผมผมผมยังไม่ได้ปิดเทอมเดี๋ยวให้พ่อผมเป็นไลฟ์คนเดียวคนเดียวก่อน
ครับ
แล้วถ้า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 ผมปิดเทอมเดี๋ยวผมมาที่นี่ต่อนะ
ช่วยกันทำคลิปใช่ไหม
ช่วยกันทำคลิปกันต่อ
ครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเราดูปลารวมนะเดี๋ยวปลาไปเอาปลารวมมาก่อน
อ่าใช่
ไม้นั่งรออยู่นี่ก่อน
ได้
อ่าอันนี้คือปลารวม
รวมไหมครับไปรวมไปรวม
นี่
เฮ้ย
เห็นไหมครับปลารวมปลารวม ได้เยอะอยู่ตัวใหญ่อยู่ ปลารวมนะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆอันนี้คือ ปลารวมของเรา ก็พอได้อยู่ ตัวก็ กำลังกินนะครับ
มันตายแล้วครับทุกคน มีมีตายไปตัวหนึ่งนี่เห็นไหม
ครับตายหนึ่งตัว ครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
วันนี้เรา
ตกปลามันเล็บพอสมควรแล้วนะ
ใช่ตกปลาได้พอสมควรแล้วเราถึงเวลาต้องกลับบ้าน
ใช่ ก็ต้องจากลาที่นี่กันกันไปก่อน
ครับ ไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่
ไว้ นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝาก
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
ปลากินหรือหนูไปโดน
ปลากิน ขาหรืออยู่นี่เนี่ย
โอเค อ่ะ
วิ่งเลยนะ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยสวัสดีครับ